ครับผมสวัสดีครับเพื่อนครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับผมกับเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์นะฮะ ธนบัตรต่างๆครับผมที่มีการซื้อขายครับเปลี่ยนมือกันนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้เป็นประจำประจำนะครับเพื่อนครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะถูกใจชอบใจก็ฝากด้วยครับผมนะฮะกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเพื่อนครับวันนี้ครับผมนะฮะก็จะพา เพื่อนนะมาพูดคุยกันถึงราคาเหรียญนะครับผมที่มีการซื้อขายกันนะมีการเปลี่ยนมือกันเกิดขึ้นนะครับนะฮะก็ติดตามดูกันได้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนั้นก็สนใจเรื่องราคาเป็นอย่างมากนะครับผม สำหรับเนื้อหานี้ครับผมนะฮะถูกใจไม่ถูกใจแต่อย่างใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนครับนะฮะก็ผมก็พยายามหาข้อมูลกับเหรียญที่มีการซื้อขายกันเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับผมและก็ เป็นไปแล้วฮะมาชี้แจงกับราคาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เอาละครับผมเข้าเรื่องครับผมนะฮะเหรียญแรกครับผมสำหรับเหรียญช้างสามเศียรนะฮะของรัชกาลที่6นะฮะรศ245นะครับเพื่อนครับเหรียญสยามรัฐนะฮะ เนื้อเงินครับเพื่อนครับนะฮะซึ่งก็มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันที่ราคาประมาณ 1,200 บาทนะครับเพื่อนครับเหรียญนี้ก็มีอายุกว่า100 ปีมาแล้วนะครับผมกับราคา 1,200 บาทครับเพื่อนครับซึ่งหลายๆคนนั้นก็สงสัยนะทำไมถูกจังนะฮะทั้งที่มีอายุกว่า100 ปีมาแล้วนะครับเพื่อนครับก็เป็นเหรียญที่ฮะหาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับสำหรับคนที่สะสมกันมาเนิ่นนานนะฮะหรือหลายๆคนนะเพื่อนๆหลายคนนั้นก็ผ่านตากันมาบ้างนะครับผมจึงเห็นได้ชัดว่ามีกันมากมายนะครับเพื่อนครับมีกันมากมายเลยทีเดียวเพื่อนครับ ก็สมเหตุสมผลกับราคา 1,200 บาทนะครับ มาต่อที่เหรียญต่อมาเพื่อนครับนะฮะเหรียญนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับผมกับราคา600 บาทนะครับเพื่อนครับ ก็เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับผมนะฮะเนื้ออัลปาก้านะครับปี 2539 นะครับพุทธศักราช 2539 ฮะอายุของเหรียญก็ ราวๆ 20 ปีได้แล้วนะครับผมกับราคา 600 บาทนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็น่าบูชานะครับเพื่อนครับเหมาะกับเลี่ยมกรอบห้อยนะครับผมห้อยบูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ กับราคา 600 บาทนะฮะก็ยังถือว่าต่ำอยู่นะครับ เหรียญนี้ก็มีการทำพิธีใหญ่มากๆนะครับเพื่อนครับเหรียญนั่งบัลลังก์นะฮะปี 2539 นะครับผมนะฮะก็ทำพิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่โดยสมเด็จ พระสังฆราชนะครับผมประมุขสูงสุดของพระสงฆ์นะครับเพื่อนครับและเกจิอาจารย์อีกหลายองค์ด้วยกันนะครับผมมาร่วมพิธีฮะก็มีปาฏิหาริย์มากมายเกิดขึ้นนะครับผมณขณะปลุกเสกนะครับผมซึ่งก็เก็บไว้ก็เป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากๆนะครับเพื่อนครับ กับราคาที่ซื้อขายกันนะฮะซื้อขายกันได้ในราคาประมาณ600 บาทซึ่งก็เป็นกลางที่สุดนะครับผมแต่ก็แนะนำให้เก็บไว้ดีกว่านะครับเพื่อนครับ พอจากรูปลักษณ์นะฮะจากรูปลักษณ์แล้วสวยงามมากๆนะครับผมนะฮะ พอมีน้อยด้วยนะครับเพื่อนครับเหรียญที่ผลิตออกมาในพิธีสำคัญแบบนี้นะครับผมผลิตมาเพื่อห้อยนะฮะเพื่อห้อยบูชามีให้เห็นน้อยมากนะครับเพื่อนๆครับก็เหมาะสำหรับเก็บบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อนครับใครมีอยู่แล้วก็แนะนำให้เก็บไว้ดีกว่านะครับเพื่อนครับ หากคิดจะขายฮะก็ประมาณ600 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ มาต่อกันอีกหนึ่งเหรียญครับผมเหรียญที่ค้างคาใจเพื่อนหลายๆคนนะครับผมนะฮะเหรียญ1 บาทนะฮะเนื้อเงินแท้นะครับผมสมัยรัชกาลที่5นะครับรศ125นะครับเพื่อนครับ เหรียญแท้นั้นนะเหรียญแท้นั้นก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทด้วยกันนะครับผมเหรียญนี้ก็ มีอายุฮะยาวนานมากเลยทีเดียวเพื่อนครับ ซึ่งก็สมเหตุสมผลกับราคานะครับผมก็มีให้เห็นกันอยู่มากมายฮะแต่ก็จะหาเหรียญแท้ยากหน่อยนะครับเพื่อนครับ เอาละครับเพื่อนครับฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องราคาซื้อขายก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมมีโอกาสก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับผมฮะ ก็ลองติดตามดูกันได้นะครับเพื่อนครับเราจะเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนนะฮะอยากจะขายเหรียญนะฮะ ก็ไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะฮะไม่มีราคาเป็นกลางนะฮะก็ลองติดตามดูกันได้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยฮะมาพูดกับราคาที่ซื้อขายกันนะครับผมพอมีการเปลี่ยนมือฮะซื้อขายกันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับเอาละครับเพื่อนครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์นะฮะหรือธนบัตรหรือแบงก์ต่างๆนะฮะสนใจข้อมูลแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดกับเรื่องราวแบบนี้นะครับผมนะฮะ ครับผมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับเพื่อนครับ ฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็ติดตามดูกันได้ว่าจะเจอเนื้อหาสาระแบบไหนนะครับผมนะฮะ ก็คงหนีพ้นเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ธนบัตรต่างๆนะครับเพื่อนครับถูกใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ก็ลาเพื่อนไปตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ